Of Thailand's first Michelin Guide Young Chef Award is Chef อ้อมสุจิราพงษ์มอนหัวหน้าเชฟร้านสวรรค์กรุงเทพครับ
ไม่เคยคิดค่ะ
Chef de Cuisine of Sawan Bangkok.
ไม่เคย คิดแล้วเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้มิชลินด้วย
Born into a family of cooks,
เพราะเรา รู้สึกว่ารางวัลมิชลินมันเป็นมันเป็น
Chef Om grew up around food and professional cooking,
เหมือนออสการ์ ของเชฟ แล้วเราก็ไม่เคยคิดหนึ่งเราเป็นคนไทยสองเราเป็นผู้หญิง
education at
The reinterpretation of authentic Thai flavors into fine dining is the philosophy behind Sutira Pongmon's restaurant, Sawan. The restaurant retained its one Michelin star status for four consecutive years. On top of that, Sutira earned a Young Michelin Star Award in twenty twenty-one. Better known as Chef Om, her passion for cooking was ignited when she was only six years old, when her father taught her how to cook an omelet.
ถามว่าทำไมถึงชอบ เพราะว่าตอนที่เราสมัยเด็กๆอ่ะ เวลาเด็กๆเราจะไปเขาเรียกว่าไงทำอะไรที่มันเลอะเทอะค่ะ เราจะโดนผู้ปกครองว่าหรือผู้ปกครองตี แต่พ่อเราไม่ใช่อย่างนั้นไง เราเอามือก็ไปขยำไข่ไก่ แทนที่เราจะใช้ส้อมเพื่อมาเจียวใช่ไหมคะ เราก็ใช้มือแทน พ่อบอกอ่ะมีน้ำปลากับซีอิ๊วจะเอาอะไรแล้วแต่เลย คือเขาเขาก็ไม่เราก็เอาผสมสองกันทั้งสองอันเลยแล้วกัน ซึ่งมันเป็นความคิดเด็กๆที่เราอยากสนุกไง
Whether the Thai education system was to blame or not, failing her university entrance exams became a turning point for Chef Om. Her instincts were to pursue her studies in cooking. However, finding a university that suited her interests was a struggle.
ถ้าย้อนกลับไปสมัยก่อนสิบกว่าปีอะโรงเรียนทำอาหารอะแทบไม่มีเลย ปัจจุบันนี้เยอะมาก เราก็แบบไปดูตามเทคนิค เอ่อเขาเรียกว่าไงนะ ราชภัฏหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเสียเวลาสี่ปีเลยเหรอเพื่อเรียนทำอาหาร แล้วจนมาเจอ โอ แฮป เนี่ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันตอบโจทย์เรา เพราะว่าหนึ่งเราเจอสถานการณ์จริง สองเราได้ลงมือทำจริงๆ แล้วก็เราไปดูวิถีชีวิตคนครัวจริงๆว่าเฮ้ยอาชีพเนี้ยมันเป็นยังไง นั่นคือจุดเริ่มต้นที่เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละฉันอยากเป็นเชฟ ฉันชอบ อันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นนะคะ
During her seventeen-year career, Chef Om worked for a number of fine dining restaurants around Bangkok with many Michelin star chefs before she owned Sawan. On her journey, Chef Om noticed that most of the executive chefs were men, which became the drive for her to work harder to prove that women can also be leaders in the kitchen.
เราเอาคำถามเนี้ยไปถามกับพี่คนหนึ่งซึ่งเขาเป็นระดับหัวหน้าแล้วเขาเป็นผู้ชาย เราถามเขาว่าทำไมผู้หญิงถึงไม่มีโอกาสที่จะได้ขึ้นมาเป็น de cuisine หรือเป็น Executive Chef หรืออะไรก็ตามแต่ เขาพูดคำหนึ่งก็ทุกวันนี้ก็ยังจำอยู่เขาบอกผู้หญิงขึ้นไม่ได้หรอก เพราะว่าผู้หญิงอย่างมากเก่งสุดก็เป็นแค่รอง แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ คือมันไม่ได้อยู่ที่เพศ มันอยู่ที่ความสามารถ มันอยู่ที่เอ่อ attitude ของแต่ละคนเนาะ ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้ว แล้วเรารู้สึกว่าวันหนึ่งอะพูดกับตัวเองนะคะ ไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรก็ตามแต่ เราจะต้องเป็น leader ให้ได้
Now that she's successful in her culinary career, Chef Om is proud to see that other female Thai chefs are getting more attention and are no longer underestimated.
รู้สึกดีค่ะ แล้วก็รู้สึกดีที่ผู้หญิงที่เคยถูก stereotype มาว่า เฮ้ย you จะต้องแบบเป็นตำแหน่งนี้แหละ ต่อให้เก่งแค่ไหนก็จะได้แค่เป็นรองอะไรอย่างเงี้ย วันนี้มันไม่ใช่แล้ว วันนี้มันเปลี่ยนไป ซึ่งเรารู้สึกดีมากๆ และรู้สึกว่าผู้หญิงที่เป็น leader ก็จะเป็นเหมือน role model ให้กับผู้หญิงต่อๆไปที่แบบมานั่ง down ตัวเองว่าเฮ้ย ฉันเกิดมาเป็นผู้หญิง ฉันไม่สามารถจะมาเป็น leader ใครได้หรอกหรือฉันไม่สามารถที่จะก้าวหน้าในงานสายนี้ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย ลืมมันไปเลยค่ะ ลืมเพศไป เอาความสามารถเข้ามาสู้กันดีกว่า อยากจะให้กำลังใจก็คือว่าให้สู้ค่ะ แข่งกับตัวเองดีที่สุด แล้วก็ลบคำประมาทของคน ไม่ว่าจากใครก็แล้วแต่ เอาความสำเร็จไปกระแทกหน้าเขาค่ะ <laughs> เราจะไม่ใช้คำที่แบบคำพูดที่ไม่ดี หรือเราจะไม่ไม่เอากิริยาที่ไม่ดี หรือว่าไม่มีมารยาทไปโต้ตอบเขา แต่เราทำให้เขาเห็นว่าเราทำได้ค่ะ